กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วกับคนทันโรคค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะมาไขปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเราเล็งเห็นว่าถ้าเกิดรู้ก่อนป้องกันและห่างไกลโรคอย่างแน่นอนไปติดตามกันเลยค่ะ
การฉีดวัคซีนนะคะก็คือเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปค่ะก็คือเพื่อจะป้องกันไม่ให้เราติดโรคนั้นหรือว่าช่วยลดความรุนแรงช่วยลดภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคนั้นได้ค่ะในผู้ใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเคยได้รับวัคซีนบางตัวในตอนเด็กหรือว่าเคยมีการติดเชื้อบางเชื้อแล้วอะค่ะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปภูมิต้านทานก็อาจจะมีการตกลงจนทำให้ไม่สามารถจะป้องกันการเกิดโรคนั้นๆได้ค่ะดังนั้นการฉีดวัคซีนในผู้ใหญ่ก็คือเพื่อกระตุ้นภูมิให้กลับมาอยู่ในระดับที่สามารถป้องกันการติดโรคได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็วัคซีนบางชนิดยังมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปทุกๆปี ตัวที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งจำเป็นต้องมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกๆปีค่ะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็มีวัคซีนชนิดใหม่ๆมากขึ้นที่ในสมัยก่อนยังไม่มี ดังนั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในเกณฑ์สำหรับที่จะเหมาะกับการฉีดวัคซีนดังกล่าว เช่นตัววัคซีนไข้เลือดออก หรือว่าวัคซีนมะเร็งปากมดลูก ก็ควรจะพิจารณาฉีดค่ะค่ะก็อายุนะคะก็จะแบ่งเป็นวัยผู้ใหญ่ตอนต้นคืออายุ สิบเก้าถึงยี่สิบหก ปี แล้วก็อายุผู้ใหญ่ตอนกลางก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงหกสิบสี่ ปีค่ะ ซึ่งที่แบ่งเป็นสองกลุ่มตามนี้ก็คือเพื่อให้ฉีดวัคซีนที่เหมาะสมกับช่วงวัยค่ะ แต่ว่าในผู้ใหญ่ที่เป็นวัยสูงอายุคืออายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ก็จะเป็นอีกกลุ่มที่แยกออกไปมีวัคซีนสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุแยกออกไปอีกทีค่ะ วัคซีนที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะจะเป็นวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ดถึงหกสิบสี่ ปีค่ะก็จะขอมาแนะนำวัคซีนทั้งหมด แปด ชนิด ซึ่งอาจจะไม่ได้ครบทั้งหมด แต่ว่าคิดว่าเป็นวัคซีนที่สำคัญค่ะ วัคซีนชนิดแรกเลยเนี่ยก็คือวัคซีนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ อย่างที่กล่าวไปก็คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีนะคะ ดังนั้นจะต้องมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใหม่เป็นประจำทุกๆปีค่ะ อันนี้ก็ฉีดได้ตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ในผู้ใหญ่ทุกๆคนค่ะ ที่แนะนำก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเราจะแนะนำเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ เช่นโรคเรื้อรัง อย่างเช่นโรคเบาหวาน หรือว่าโรคปอดเรื้อรัง ก็จะยิ่งเป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องฉีดค่ะวัคซีนชนิดที่สองที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือวัคซีนมะเร็งปากมดลูกหรือวัคซีน เอช พี วี ค่ะ เนื่องจากวัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่ค่อนข้างใหม่ในสมัยก่อนอาจจะยังไม่มีนะคะ ก็ปัจจุบันมีทั้งแบบสองสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์ แล้วก็เก้าสายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ ตัวสองสายพันธุ์เนี่ยก็จะเน้นในตัวสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกเป็นหลักค่ะ ส่วนชนิดสี่สายพันธุ์ก็จะครอบคลุมตัวที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่มากขึ้นด้วย ส่วนเก้าสายพันธุ์เนี่ยก็คือครอบคลุมตัวที่สายพันธุ์ที่เกิดมะเร็งมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งก็แนะนำให้ฉีดในผู้หญิงได้ตั้งแต่อายุ เก้า ปี จนถึงอายุ ยี่สิบหก ปี แต่ว่าผู้ที่อายุมากกว่า ยี่สิบหก ปี หากสนใจอยากฉีดก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้เป็นรายๆไปค่ะ วัคซีนชนิดที่สามที่จะมาแนะนำค่ะ ก็คือวัคซีนไข้เลือดออกค่ะ วัคซีนไข้เลือดออกนี่น่าจะเป็นวัคซีนที่ค่อนข้างใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวค่ะ ก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุ เก้า ปีถึงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ก็ผู้ที่ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกคือผู้ที่เคยติดเชื้อไข้เลือดออกมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไข้เลือดออกครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ซึ่งความรุนแรงจะมากกว่าครั้งแรกค่ะ วัคซีนที่สี่นะคะ วัคซีนตับอักเสบ เอ ค่ะ วัคซีนตับอักเสบ เอ เนี่ยก็แนะนำให้ฉีดในผู้ที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีทุกรายค่ะ ส่วนผู้ที่อายุมากกว่า ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าอยากจะฉีดตัวตับ เอ เนี่ยก็สามารถตรวจภูมิคุ้มกันก่อนได้ หากยังไม่มีภูมิก็แนะนำให้ฉีดค่ะ เนื่องจากเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยการติดเชื้อตับ เอ ตามธรรมชาตินะคะน้อยลงมากๆแล้วน้อยลงกว่าสมัยก่อนเพราะสุขอนามัยของประเทศเราดีขึ้น ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีการติดเชื้อตามธรรมชาติในผู้ใหญ่ปัจจุบันค่ะ ซึ่งตับ เอ เนี่ยค่ะความรุนแรงของมันคือถ้าติดเชื้อตอนที่อายุมากขึ้นคือตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยความรุนแรงจะมากกว่าการติดเชื้อตามธรรมชาติตอนเด็ก ดังนั้นจึงแนะนำให้ผู้ใหญ่ฉีดวัคซีนตับอักเสบ เอ ค่ะ วัคซีนที่ห้านะคะ วัคซีนตับอักเสบ บี ค่ะ ก็ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการฉีดวัคซีนตับอักเสบ บี ในเด็กแรกเกิดทุกรายค่ะ แต่ในสมัยก่อนอาจจะไม่ได้ฉีดทุกคน ดังนั้นผู้ใหญ่เราเนี่ยก็ควรจะไปตรวจค่ะว่าเรามีภูมิคุ้มกันต่อตับอักเสบ บี แล้วหรือยัง หรือว่าเป็นพาหะของโรคตับอักเสบ บี ไปแล้ว ซึ่งก็คือถ้าเกิดเจาะเลือดแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะสามารถแปลผลเลือดแล้วก็แนะนำว่าควรฉีดวัคซีนหรือว่าควรรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปอย่างไรค่ะ วัคซีนที่หกนะคะ วัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรนค่ะก็จริงๆแล้วแนะนำให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นนะคะ ก็คือวัคซีนคอตีบบาดทะยักกระตุ้นทุก สิบ ปีค่ะ แต่ก็มักจะเป็นวัคซีนที่ถูกลืม แล้วก็อาจจะได้รับการกระตุ้นตอนที่เรามีแผลที่เสี่ยงต่อการเกิดบาดทะยักค่ะ ส่วนไอกรนเนี่ยเป็นวัคซีนที่ถูกลืมมากๆเลยค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันผู้ใหญ่เราเนี่ยมีการพบว่าเป็นไอกรนมากขึ้นค่ะ ซึ่งการเป็นไอกรนก็จะมีอาการไอเรื้อรัง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสามารถแพร่ไปสู่เด็กที่อยู่ในบ้านของท่านได้ ดังนั้นจึงแนะนำให้ฉีดวัคซีนรวมคอตีบาดทะยักไอกรนอย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้นค่ะ วัคซีนที่เจ็ดค่ะ วัคซีนหัดหัดเยอรมันคางทูมค่ะ อันนี้ก็จะแนะนำให้ฉีดในผู้ที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ หากไม่เคยเป็นโรคหัดหัดเยอรมันคางทูมหรือว่าไม่มีภูมิมาก่อนค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็พบอุบัติการของการเกิดโรคหัดในผู้ใหญ่มากขึ้นเช่นกันค่ะ วัคซีนสุดท้ายนะคะ วัคซีนที่แปด วัคซีนอีสุกอีใสค่ะ ส่วนวัคซีนอีสุกอีใสเนี่ยก็จะแนะนำในผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยมีภูมิหรือไม่เคยมีการติดเชื้ออีสุกอีใสมาก่อนค่ะ ก็ที่แนะนำเป็นพิเศษเลยก็คือบุคลากรทางการแพทย์หรือผู้ที่ทำงานที่สัมผัสกับเลือดหรือสัมผัสกับผู้ป่วย เช่นคนที่ทำงานใน nursing home อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนตัวไข้หวัดใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะติดเชื้อได้มาก แล้วก็วัคซีนตัวตับอักเสบบีค่ะ จริงๆก็แนะนำถ้าไม่เคยมีภูมิ แต่ก็อย่างที่กล่าวไปค่ะ ก็คือควรมาตรวจว่าเรามีภูมิแล้ว หรือว่าเราเป็นพาหะหรือเปล่าค่ะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งค่ะที่อาจจะไม่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ ก็จะสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตั้งแต่ก่อนโดนสัตว์กัดได้ค่ะ ผลข้างเคียงของวัคซีนที่เจอได้มากที่สุดก็คือปวดบริเวณที่ฉีดค่ะ บางรายอาจจะมีอาการบวมแดงได้เล็กน้อยค่ะ ซึ่งอาการพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่ฉีดไปประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ แล้วก็อาการที่พบได้อีกก็คือมีไข้อ่อนเพลียปวดเมื่อยตามเนื้อตัวค่ะ ซึ่งอาการนี้ก็จะดีขึ้นได้เองเหมือนกัน แต่ที่ต้องระวังเลยคือหลังฉีดยาค่ะในช่วง สามสิบ นาทีแรก ต้องระวังว่ามีอาการแพ้รุนแรงได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะยังอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการเช่นมีผื่นคัน มีผื่นแดง หรือว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกให้รีบแจ้งแพทย์และพยาบาลทันทีค่ะ คำแนะนำที่อยากจะฝากถึงผู้ชมอย่างแรกเลยก็คือผู้ใหญ่ก็ควรจะมีการฉีดวัคซีนค่ะ เรามักจะลืมไปแล้วก็คิดถึงแค่ว่าเด็กเท่านั้นที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีน แต่จริงๆแล้วอย่างที่กล่าวมาค่ะ ผู้ใหญ่ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคนั้น หรือว่าถ้าหากเป็นโรคแล้วก็คือช่วยลดความรุนแรง ช่วยลดภาวะแทรกซ้อน และที่สำคัญคือช่วยลดการระบาดของโรคค่ะ ซึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเด็กในบ้านของท่าน คือถ้าท่านไม่เป็นโรคนั้น ท่านก็จะลดโอกาสที่จะเอาไปแพร่ให้กับบุตรหลานของท่านค่ะ ดังนั้นถ้าหากมีท่านใดสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้ที่คลินิกวัคซีนโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ